คนที่ฝึกสมาธิบ่อยๆ จะมีความสุขในชีวิตมากกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าคนธรรมดา เพราะว่าพวกเขาสามารถทำงานต่างๆ ได้เยอะกว่าคนธรรมดา และทำได้นานกว่าคนธรรมดา โดยคุณจะสังเกตได้ว่าเวลาที่คนประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ พวกเขาเนี่ยจะหลุดเข้าไปอยู่ในงานอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่วอกแวกหรือว่าทำอย่างอื่นเลยจนกว่างานจะสำเร็จ หรือว่าจนกว่าพวกเขาจะพอใจ เพราะว่าสมองก็เหมือนกับรถยนต์ ก็คือเราต้องใช้เวลาในการเร่งเครื่องจนแรง และเมื่อมันเร่งเต็มที่แล้วก็ไม่ควรมีอะไรมาเบรกกลางคัน เพราะจะทำให้ต้องเสียเวลาในการเร่งเครื่องใหม่อีกครั้ง คนที่มีสมาธิดีใช้เวลาน้อยกว่าคนทั่วไปในการผลิตผลงานที่มากกว่าคนทั่วไป เราจึงมักตกใจว่าเขาเอาเวลาที่ไหนมาทำงานได้เยอะขนาดนั้น ทั้งที่จริงแล้วเขาก็มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากับเรา แต่เพราะว่าเขามีสมาธิมากกว่าจึงผลิตงานได้มากกว่าเป็น 2-3 เท่า คุณลองคิดตามดูนะคะว่าใช่อย่างที่ครูคีโอพูดไหม สรุปง่ายๆก็คือ แม้คนเราจะเกิดมาด้วยระดับสมาธิที่ต่างกัน แต่คนที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกทุกคนมีสมาธิอยู่ในระดับดีหมด ไม่ว่าจะโดยกรรมพันธุ์หรือว่าการฝึกฝน ครูคีโออยากจะให้เกร็ดความรู้ในเรื่องของสมาธินิดนึงนะคะ ก็คือว่าจิตของเราอาจจะวิ่งไปจับกับความคิดเป็นร้อยเป็นพันความคิดภายในระยะเวลา 5 นาที แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะ สิ่งสำคัญก็คือเราสามารถรู้ตัวและดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันได้บ่อยแค่ไหน เพราะนั่นแหละคือความหมายของคำว่าสติที่แท้จริง แม้จิตเราจะกระสับกระส่ายหลายครั้ง แต่ถ้าเรารู้ตัวบ่อยๆ ก็นับว่ายิ่งดี เพราะแปลว่าเรามีสติที่แข็งแรง และถ้าเราเผลอหลงตามจิตที่พาไปยึดติดกับความคิดต่างๆอยู่นาน ก็ไม่ต้องรู้สึกเศร้าใจ แค่กลับมารู้ตัวเพียงครั้งเดียวก็นับว่าประเสริฐแล้ว เพราะอย่าลืมนะคะว่า คุณคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถดึงจิตกลับมามีความสุขอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันได้